สวัสดีครับพี่น้อง ผม Seela Pimvong ครับผม สิพาพี่น้องมาเบิงผลงานการแสดงมื้อก่อน ที่หว่านปุ๋ยไว้ครับพี่น้อง ที่หว่านปุ๋ยปุ๋ยไปแล้ววันก่อนมื้อนี้เป็นมื้อที่สามมื้อนี้เป็นมื้อที่สามเลยแวะมาเบิงพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดแหน่นี่ครับพี่น้อง มันก็เขียวเลยแหล้วครับพี่น้องหลังจากที่หว่านปุ๋ยไปแล้ว เขียวเหงาๆขึ้นมาเลยพี่น้องเห็นบ่เขียวเหงาๆใบกองขึ้นมาเลยพี่น้อง ก็แสดงว่าหว่านปุ๋ยไปแล้ว เพิ่นก็เริ่ม ได้รับธาตุอาหาร ก็ทยอยถอดยอดใบกองขึ้นมาพี่น้อง ใบเหลืองก็สิบ่ค่อยมีแล้ว หน้าไร่หนึ่งครับพี่น้องตัวนี้หน้าไร่หนึ่งหว่านปุ๋ยอินทรีย์เคมีกับยูเรียผสมกันก็ตีเป็นกระสอบกับประมาณเครื่องกระสอบนี่ละพี่น้อง เครื่องกระสอบ เห็นป่ะพี่น้อง งามบ่พี่น้องวะเริ่มงามแล้วเนาะเริ่มถอดยอดเริ่มใบกองใบเขียวแล้ว นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วครับพี่น้องตะเว้นก็อยู่ประมาณบ่ายสามโมงแลงพี่น้องตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงแลงก็เอาบรรยากาศให้หน้าที่หว่านปุ๋ยแล้วมาเบิ่งผลงานการแสดงที่เฮ็ดไว้พี่น้องครับ ความเขียวขจีความอุดมสมบูรณ์ของต้นกล้า ต้นข้าวที่ได้รับธาตุอาหาร มีไนโตรเจน โพแทสเซียม และอีหยังอีกอันหนึ่งพี่น้องว่าไนโตรเจน โพแทสเซียม มีหยังอีกเนาะธาตุอาหารอีกธาตุหนึ่งบอกผมเลยเด้อพี่น้อง ผมลืมแล้วบทสิเว้าอีหลีเพิ่นลืมเอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่แวะรับชมคลิปผู้ขา Seela Pimvong ครับผม ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ